อยู่ไหนทำอะไรอ่ะ อยู่กับใคร ซื้อขนมที่มินิมาร์ทเหรอ แน่ใจเปล่าว่าอยู่มินิมาร์ทอะไหนเฟซไทม์มาดิ อืม
แตงนี่ไงเขาอยู่มินิมาร์ทจริงๆ
ไหนไหน
นี่ไงบอกแล้วว่าอยู่มินิมาร์ทจริงๆไงล่ะตัวเอง
ขอดูรอบๆหน่อยรอบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูสิดูสิดูสิ ไงเห็นไหมเห็นไหม เออ <laughs> แล้วนี่เตงอยู่ที่ไหนอะทำไมมันมืดๆอะ
อยู่ใต้โต๊ะ
อยู่ใต้เตงไปทำอะไรที่ใต้อะฝากซื้อตอผัดปีหน่อยสิ พี่เบาอยากกินนะ
อยู่ใต้โต๊ะไม่ได้อยู่ภาคใต้
เอาเหรอแล้วเตงไปทำอะไรที่ใต้โต๊ะเนี่ย
ก็ดีเต่าไอติ่มมันได้ยิน
เตง เขาถามจริงๆนะ เมื่อไหร่เตงจะพร้อม grand opening สักทีเนี่ย
ก็ ไม่ได้ปิดนะ แต่ก็ไม่ได้เปิดอะ
โหมันเหมือนกันแหละ ไม่รู้แหละต่อไปนี้ถ้าใครถามเขานะเขาจะบอกว่าเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกัน
ไม่เอาอย่านะ
ไม่เขาจะบอก
ไม่
คุยกับใครพี่บอ
เตงอย่านะ
กูคุยอยู่กับ